ครับ ก็วันนี้เป็นวันที่สองนะครับที่เรา ออกค้นหานะครับเหตุเริ่มเกิดเมื่อวานตอนช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับก็ วันนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิกุศลธรรมนะครับก็จะมี เรื่องของเรือและก็นักประดาน้ำ จากการประชุมกันเมื่อสักครู่ก็ เนื่องด้วยเหตุเกิดขึ้นเนี่ยใกล้จะยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การค้นหาผู้มีชีวิต ฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเอ่อแล้วถ้าเกิดเป็นการจมจริงเนี่ยก็เอ่อโอกาสสูงที่เอ่อร่าง อยู่ใน ระยะเวลาที่กำลังลอยขึ้น ก็เอ่อการค้นหาเบื้องต้นนะครับในวันนี้ก็จะเป็นการค้นหาบนผิวน้ำโดยเอ่อจะมีเรือของ เอ่อมูลนิธิกุศลธรรมสองลำนะครับจะดูในอ่าวในโซนนี้นะครับแล้วก็ส่วนของเทศบาลนะครับก็จะเป็นเรือตรวจการอีกหนึ่งลำที่จะออกไปดูรอบนอก ในโซนที่เส้นทางล่องน้ำไป ยังเกาะแก้วพิสดาร และก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีส่วนของเจ้าหน้าที่ของเราอีกประมาณ สองสาม ท่านขึ้นไป ส่องกล้อง ส่องส่องกล้องส่องทางไกลจากบนเขาลงมานะครับดูผิวน้ำว่า ตอนนี้อาจจะ คาดหวังว่าจะต้องดูจากผิวน้ำนะครับก็ เมื่อสักครู่ก็ได้บทสรุปก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังแยกย้ายไปเดี๋ยวเสร็จรอบเช้าจะ มาประเมินกันอีกรอบนึงแล้ว ว่ารอบบ่ายเราจะทำอย่างไรกันต่อครับ Uh, today we are on our second day of the search of the um, possibly drowning or lost um, uh, tourists in Nai Han Beach. Um, we want to emphasize this to all tourists that uh, please obey and listen to the lifeguards' um, recommendation, and, and also do not swim where the red flag uh, are placed. Um, it's all for your own safety, and, and we don't want any more cases like this happening. Uh, so please, uh, when the lifeguards warn you, please give cooperation. It's only for your own safety and your life.
Chúng tôi chia vào cái cái giấy mà.
เราจะได้ เราก็รู้ ตอนตำรวจ ต่างๆมาแล้วนะครับที่แรกเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราค้นหาตั้งแต่บ่ายสองเราดูว่าบ่ายสาม ตอนนี้มันก็เริ่มเร็วขึ้นไปเป็นเวลาเกือบยี่สิบนาทีนะครับเพราะว่าเริ่มมีแก๊สสะสมเข้าไปในร่างกายก็จะลอยเหมือนลูกโป่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคาดว่าตอนนี้ ถ้าเขาจมน้ำจริงนะครับ ก็คิดว่าลอยอยู่กลางน้ำหรือกึ่งกึ่งน้ำแล้วนะเพราะฉะนั้น
ใกล้ใกล้ขึ้นข้างบน
ใกล้จะขึ้นแล้วครับก็ถ้าสภาพอากาศยังยังยังร้อนอยู่แบบนี้ผมก็คิดว่ามีโอกาสที่จะลอยขึ้นเร็วกว่านี้นะครับทุกอย่างอยู่ที่อุณหภูมิใต้น้ำด้วยถ้าอุณหภูมิใต้น้ำ เย็นหรือต่ำเกินก็จะยิ่งรักษาสภาพคนจมน้ำได้ดีเพราะว่ามันก็ลอยไปมาขึ้นแก๊สแก๊สสะสมก็ก็ค่อยๆขึ้นลงแต่ถ้าอากาศร้อนอบอ้าวร้อนอุณหภูมิสูงแก๊สก็จะยิ่งขึ้นขึ้นสูงสูงก็ทำให้ลอยเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบในการทำงานตรงนี้ในการดำค้นหาใต้น้ำเนี่ยจะไม่เกิดขึ้น แล้ว แต่ว่าอุปกรณ์ดำน้ำหรือค้นหาใต้น้ำเนี่ยเราเอามา standby หนึ่งชุดพร้อมนักประดาน้ำสิบนายอย่างที่เรามานะครับ เป็นห่วงสำรองแล้วกันว่าถ้าเกิดความไม่สบายใจหรือเราต้องสงสัยตรงไหนที่จำเป็นต้องใช้นักประดาน้ำผมจะส่งลงไปแต่ถ้าจะให้ดำค้นหาแบบเมื่อคืนอะไรเงี้ยตามจุดที่จมเนี่ย ก็จะไม่ได้อยู่กับที่และตามกระแสน้ำการค้นหาในวันนี้เราจะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายเราก็จะใช้เรือในการค้นหา